<laughs> ผมความจำไม่ค่อยดี โอเคต้องรู้อะไรมั่งครับ
ก็เบื้องต้นเลยนะครับผม สวิตช์กุญแจนี่ก็พื้นฐานอยู่แล้วครับ บิดขวาสตาร์ท
อืม
อ่าบิดขวามาเตรียมตัวสตาร์ทล็อกคอก็กดลงไปมุมซ้ายครับผมโอเค
ครับ
กดมาอีกบิดมาอีกแก๊กหนึ่งพี่เนี่ยมันจะมีแก๊กแรก เราเปิดไฟฉุกเฉินมันยังไม่ติดนะพี่
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเราอยากจอดข้างทางแล้วดึงกุญแจออกบิดมาอีกแก๊กหนึ่งพี่ กดพี่สามารถดึงกุญแจออกทั้งที่ไฟติดได้
อ๋อจะเป็นไฟฉุกเฉิน
ใช่ครับผมในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินข้างทางนี้
ครับ
ตัวนี้เล่นง่ายๆพี่เรือนไมล์อ่าไม่ซับซ้อนครับผม อันแรกตำแหน่งไฟบอกเกียร์นะครับผมตัวอ่าเกียร์ N เกียร์ว่าง ข้างล่างเป็น อ่าน้ำมันในถังของเรา นาฬิกาความเร็ว แล้วก็ อ่า trip trip รวม เรากดครั้งหนึ่งปุ๊บกลายเป็น trip A กดอีกครั้งหนึ่ง trip B แล้วก็จะวนกลับมาเป็นอ่าอันนี้ไม่วนเว้ย อันนี้เป็นอัตราการกินน้ำมันครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม
ครับ
ครั้งกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเฉลี่ยพี่
เฉลี่ย
ครับผม โอเค อันนี้คือปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังว่าจะวิ่งได้อีกกี่กิโลพี่โอ้พี่เติมไปร้อยหนึ่งมันจะคำนวณให้เราเลยว่าอ่ะเติมร้อยหนึ่งวิ่งได้อีก
อืม แล้วเป๊ะไหมครับ
แปดสิบ ค่อนข้างเป๊ะค่อนค่อนข้างเป๊ะนะพี่
หรือว่าแนวนะแนว เหรอฮะเออ
อ่าแต่ว่าสมมติว่าถ้ามันเหลือต่ำๆเนี่ยเหลือประมาณยี่สิบกว่าเนี่ยบางทีมันจะไม่มันจะไม่ได้คำนวณละมันจะขึ้นเป็นขีดๆก็ควรเติมได้แล้วพี่แต่ว่ามันจะวิ่งได้อีกเยอะใช่ครับ
อืม แต่ก็ใกล้เคียงอ่ะนะ อ๋อครับ
ยังไม่เคยยังไม่เคยดับพี่ โอเคนี่ก็วนกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม ส่วน อ่าปุ่มด้านขวานี้ไม่ไม่มีอะไรพี่เขาเอาไว้เซตนาฬิกาตัวนี้
อ๋อครับ
อ่าคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้พี่
อืม
เล่นง่ายครับตัวนี้
แล้วน้ำมันต้องใช้อะไรครับ
น้ำมันแนะนำใช้เป็น เก้าสิบห้า โซฮอล์นะครับพี่
โซฮอล์เก้าห้าอย่างเดียว
แต่ถามว่าเก้าสิบเอ็ด โซฮอล์เติมได้ไหมเติมได้พี่แต่ไม่ค่อยแนะนำ
อ๋อนอกจากว่าถ้ามันไม่มีจริงก็ใช้ได้แต่อี
ได้ครับได้
ยี่สิบอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
อี ยี่สิบ ก็ก็เรียนตามตรงว่าเติมได้ไหมได้พี่
ฉุกเฉินแล้วกัน
ใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้าใช้แบบ ชั่วคราวได้พี่แต่ว่าในระยะยาวไม่ค่อยแนะนำ
ไม่ค่อยดีแบบไปไม่มีจริงอะไรเงี้ยก็ใช้ไปก่อนอ๋อครับ
ใช่ ใช่ครับพี่
แล้วอันนี้กุญแจมันอีโมไหมครับ
กุญแจเป็นอีโมครับพี่อ่าตัวนี้คือชิป
อีโมเลยเหรอ
อ่าเป็นเป็นเป็นการ์ดล็อกเหมือนกับ สมมติว่าถ้าพี่ทำกุญแจตัวนี้หาย ทำบะทำหายสองสองอันเลยพี่อ่าแต่พี่ยังมีตัวนี้อยู่พี่สามารถมาปั๊มกุญแจได้ในราคาหลักร้อยแต่สมมุติว่า
สองดอกเลย อ๋อ
พี่ทำไอตัวนี้หาย
เพจหาย
อ่าทำเพจหายแล้วตัวอื่นหายด้วยเนี่ย พี่ต้องเปลี่ยนเบ้านี้เบ้านี้ <laughs> เบ้าหลัง
โอ้โห
ใช่พี่
ถ้ายกเซตเลย
ถูกต้องพี่ซึ่งราคาถูกถูกต้องพี่เป็นหมื่นนะ
น่าจะหลายตังค์ แล้วก็อะไรอ่ะอย่าให้เพจนี่หายแล้วกันอ๋อ
ใช่ครับผม การเปิดฝาถังน้ำมันก็ปกตินะครับบิดขวาแล้วก็หมุนขึ้นบิดขวาแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยตอนลง อ่ะพอมาถึงบิดลง บิดแล้วกดลงพี่ดึงออก
อ๋อครับ
ปกติครับ
เปิดเบาะ
โอเค เดี๋ยวนะตัวนี้ผมไม่เคยส่งมอบแล้ว
<laughs>
อ่า นี่ไขกุญแจตัวนี้ล็อกเบาะ ขออนุญาตพี่ตัวนี้ต้องศึกษาหน่อย
ครับ <laughs> เอาเลยครับ
ผมผมไม่เคยเล่นตัวนี้เหมือนกัน อ๋อ ตัวนี้ ช่องเก็บของอยู่ด้านมีมีช่องเก็บของด้านข้างนี่
ก็แปลว่าเบาะเปิดไม่ได้
ใช่พี่
อ๋อแล้วชุดเครื่องมืออะไรมันมีมาให้ไหมครับ
มีครับผมมันน่าจะอยู่ด้านข้างเดี๋ยวผมรอพี่เขามาแนะนำอีกที
อ๋อ เออต้องดูเครื่องมือให้ครบ
อ่าเบื้องต้นจะมีประมาณนี้พี่ตัวนี้เล่นไม่ยากครับแล้วก็พวกเบรกกับมือคลัตช์เราสามารถปรับระยะได้นะครับพี่
ปรับระยะ
อ่าใช่สมมุติว่า
อ๋อตุ่มนี้
อืม
อ่า
เดี๋ยวผมเอาให้ดูง่ายๆก่อนเลยดีกว่า ถ้าเนี่ยครับพี่ห้าพี่ลองกดดูลองเอามือบีบดูพี่ ใกล้มันอ่ามันจะอยู่เหมือนมันบีบใกล้ๆแต่ถ้า
สูง อันนี้สูง
ผมปรับมาเป็นหนึ่ง พี่ลองกดดู มันจะตึงๆอยู่ใกล้ๆใช่พี่
อ๋อมาตึงเลยอ๋อชอบตึงชอบเตี้ยชอบลึกชอบไม่ลึก
ใช่ แล้วแต่คนเลยพี่อันนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งคลัตช์
อ่าครับ
ถ้าพี่ปรับมาเวลาจะปรับดันดันออกดันออกจากตัวนะพี่แล้วหมุน
อ๋อครับ
อ่าพี่ลองดูตำแหน่งแรกตำแหน่งห้า
อ่า
อ่าแล้วถ้าผมลองปรับไปตำแหน่งหนึ่งดู
โอ้โหไกลเลย
อ่าตึงเลยอันนี้คือแล้วแต่พี่สะดวกเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ก็ลองมา
ใช่ใช่ เดี๋ยวตั้งเอา
adjust ดูได้ใช่ครับ
อ่าครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทดสอบระบบไฟให้พี่ดูก่อน
ครับ
ไฟเลี้ยวซ้ายหน้าหลังไฟเลี้ยวขวาหน้าหลังนะครับผมไฟต่ำไฟสูงแต่
อืม
ไฟเบรก
โอเค
มีเบรกเรียบร้อยมีเดี๋ยวผม
ครับ
นำรถออกไปด้านหน้าให้พี่เผื่อเอา
โอเคครับ
อีกเอาเรื่องเอาชัยผม
ครับ